สวัสดีครับผม itepdome ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการตั้งค่าใน Fortnite Chapter สอง Season แปด นะครับผมจริงๆคลิปนี้ผมกะว่าจะไม่ทำแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนที่ Season เจ็ด ตั้งนะครับ แต่ว่าก็มีน้องๆมาขอหลายรอบเลยนะครับ ผมก็เลยอ่ะทำก็ได้วะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ เข้าที่ Setting กันก่อน นี่ ก็ในส่วนของกราฟิกนะครับ ผมก็ปรับแบบเดิมเด๊ะๆเลยนะครับผมก็คือ performance mode นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ปรับนะครับ มันจะเป็น DirectX สิบเอ็ด อยู่แบบนี้นะครับ ก็ให้ทำการเลื่อนไปให้มันเป็น performance นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ apply แล้วก็รีเกมหนึ่งทีนะครับผม อ่ะพอเปิดมามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรง Graphic Quality นะครับ มันก็จะมีให้ปรับเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งผมก็ปรับ View Distance นะครับ เป็น Epic นะครับผม Texture เป็น Low แล้วก็ Meshes เป็น Low เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ ถ้าเราปรับเป็น High Build มันก็จะเป็นแบบ Build ปกติธรรมดานะครับ แต่ถ้าเป็น Low Build มันจะเป็น Build แบบมือถือนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลย แต่ถ้าปรับเป็น Low มันก็จะลื่นกว่าด้วยนะครับ แล้วก็ Delay มันก็จะน้อยลงด้วยนะครับผม อ่ะ ก็สำหรับโหมดตาบอดสีนะครับ ผมก็ยังปรับแบบ Tritanope เหมือนเดิมนะครับ ความเข้มข้น สิบ นะครับ แล้วก็ brightness ผมปรับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ผมใช้เป็น Windows Full Screen ครับ เหมือนคลิปก่อนนะครับ ผมจะแนะนำให้ปรับเป็น Full Screen เนาะ แต่ว่าอันนี้ผมพับจอบ่อยนะครับ ถ้าปรับเป็น Full Screen มันจะไม่ค่อยถนัดนะครับผม แล้วก็ frame rate นะครับ อันนี้ผมปรับเป็น สองร้อยสี่สิบ ตลอดเลยนะครับ เพราะว่ามันลื่นดีนะครับ จริงๆ frame rate เนี่ยนะครับ ก็ให้เราลองเปิดแบบ Unlimit ดูก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูก่อนว่า frame rate ของเราเนี่ยมันอยู่ในช่วงประมาณไหนนะครับ แล้วก็ให้ทำการล็อกไว้ในช่วงประมาณนั้นนะครับ ก็ยิ่ง frame rate เยอะมันก็ยิ่งทำให้แบบ edit แล้วก็ build เร็วขึ้นด้วยนะครับผม อันนี้ผมก็ปรับ สองร้อยสี่สิบ เลย ถึงบางทีมันอาจจะไม่ถึงแต่ว่ามันก็ทำให้เล่นได้ดีกว่าที่ปรับ เอฟ พี เอส ต่ำนะครับ อ่า เรามาดูด้านล่างนะครับผม Advanced Graphics ตัวนี้นะครับ VSync ก็ปิดไปนะครับ ไม่ต้องเปิดอยู่แล้ว Show เอฟ พี เอส อันนี้จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะครับ เอาไว้ดู เอฟ พี เอส อ่าในส่วนของกราฟิกก็จะประมาณนี้นะครับผม เรามาดูการตั้งค่าต่อมาเลยนะครับผม ในส่วนของเกมนะครับเซิร์ฟเอเชียภาษาอังกฤษอันนี้ข้ามไป Toggle Sprint ผมปรับเป็น off นะครับผม Sprint by default on นะครับ อันนี้เวลาเรากดเดินมันก็จะวิ่งให้อัตโนมัติเลยนะครับ แนะนำให้เปิดนะฮะ Sprint Cancel Reloading ก็ปิดไปนะครับ ไม่แนะนำนะครับผมมันจะขัดการ reload เราตอนเราวิ่งนะครับ ซึ่งมันก็ไม่จำเป็นอะไรเลยนะครับ Auto Open Doors นะครับ เปิดไว้ก็ได้นะครับ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องไปกดเพื่อเปิดประตูเองนะครับ ให้มันเปิด auto ไป เราจะได้โฟกัสกับการ fight มากกว่านะครับ อะไรอย่างนี้ Combat นะครับผม Hold to swap pick up อันนี้ผมก็เปิดไว้ตลอดเลยนะครับ ก็คือเวลาเรากดเก็บของค้างเนี่ย มันจะสลับสลับให้มาเป็นปืนในช่องช่องนั้นเลยนะครับผม ต่อมาก็ toggle targeting ผมปิดไว้นะครับ อันนี้คือเวลาซูมจะเลือกที่จะกดค้างหรือว่าจะกดคลิกทีเดียว แต่ผมเลือกที่จะกดค้างก็เลยปรับเป็น off นะครับ ต่อมานะครับผม mark danger when targeting เวลาเราเล็งปืนแล้วเรากด ping อะไรอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นการ mark ศัตรูให้เอง อันนี้ผมก็เปิดไว้ตลอดนะครับ Auto pick up weapons อันนี้ก็ปิดไปก็ได้นะครับผม เพราะว่าเราก็พอรู้อยู่ว่าปืนไหนที่เราต้องการเนาะ ถ้าเปิดอันนี้คือมันอาจจะเก็บมามั่วๆเลยนะครับ ก็ไม่แนะนำให้เปิดนะฮะ ต่อมาก็ prefer item slot อันนี้ผมก็ปิดไว้นะครับ จริงๆมันก็มีประโยชน์อยู่แต่ผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ ก็คือถ้าเปิดเนี่ยมันจะเป็นการแบบจัดเรียงปืนประเภทต่างๆ ให้อยู่ในสล็อตต่างๆ เลย อย่างเช่นแบบอ่า เอ อาร์ ไว้ในช่องสอง shotgun ช่องสาม อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ snipe ยาของอะไรเงี้ย คือจริงๆ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็สามารถมาเปิดได้แล้วก็มาตั้งค่าเองได้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เปิดนะครับผม ต่อมานะครับ Auto Sort Consumables to Right นะครับ อันนี้เปิดตลอด ก็คือเวลาเราเก็บพวกของ heal นะครับ มันจะถูกย้ายไปทางด้านขวาสุดนะครับ มาตรง Building นะครับ Reset Building Choice off ไปนะครับ แล้วก็ Disable Pre-edit Option อันนี้ถ้าใครอยากจะเปิดก็เปิดได้นะผม แต่ว่าถ้าใครแบบ Pre-edit พลาดบ่อยๆ อย่างนี้ก็ไม่แนะนำให้เปิดนะครับ แต่ว่าพวก Pro Player เขาอ่าปรับเป็น off กัน เพราะว่าบางทีเขาอาจจะใช้trick แบบ edit กำแพงให้เป็นรูกว้างๆ แล้วก็ build งี้เพื่อทำให้ฆ่าศัตรูได้ง่าย อย่างนี้ก็มีนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเปิดหรือปิด แต่ผมจะเปิดนะครับ คือถ้าเปิดเนี่ยมันจะ disable ถ้าปิดมันจะไม่ disable ต่อมานะครับ turbo building อันนี้ก็ควรเปิดไว้อยู่แล้วนะครับทำให้เราสามารถกดคลิกค้างแล้วก็ build ได้นะครับ confirm edit or release ก็เปิดไว้นะครับอ่า tips อันนี้ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับผม มันเป็นทิปสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ปิดไปนะครับ มันน่าจะรกๆตาอยู่ ตรง extra game option นะครับ ก็ไอ้พวกนี้ก็ปรับตามนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็อันล่างสุดนี่คือ tap to search or interact นะครับ อันนี้ถ้าเปิดเนี่ยเราจะเราจะสามารถกดเปิดกล่องได้ด้วยการกดเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ถ้าเราปิดเราจะต้องกดค้างนะครับ แต่นี้ผมแนะนำให้เปิดนะครับเพื่อความสะดวกสบายนะครับ ต่อมาในเรื่อง replays นะครับผม ถ้าใครไม่ซีเรียสอะไรมากก็ปิดก็ได้นะผม แต่สำหรับใครที่แบบชอบดู replay ย้อนหลังนะครับ ดูแบบความผิดพลาดของตัวเองอะไรงี้นะครับ ก็เปิดไว้ก็ได้นะครับ แต่มันจะเหมือนมันจะกินทรัพยากรเครื่องอยู่นิดนึงนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับหมวดของเกม ต่อมานะครับเกม ยู ไอ อันนี้ก็ตามค่า default ของมันเลยนะครับ เอช ยู ดี scale นะครับ อันนี้ผมลดลงนะครับ เพราะว่าผมไม่ชอบใหญ่ๆนะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็ตามนี้นะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าเปิดดู ping ตรงไหนนะครับ ก็คืออันนี้นะ อันนี้คือในส่วนของดูค่า ping นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับผม Sense นะครับ ความเร็วเมาส์นั่นเองนะครับผม ผมจะปรับเป็น สิบสามจุดสาม นะครับ ปัจจุบันนี้นะ แล้วก็ targeting sensitivity นะครับ ก็ เก้าสิบหก นะครับ อันนี้ก็ เก้าสิบหก เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่าตอนนั้นผมเปิดเพราะว่าผมใช้เป็น double movement นะครับ มันจะต้องเปิดตรงนี้นะครับ แต่จริงๆก็จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะครับตรงนี้ แล้วก็อันนี้ความเร็วตอนขับเครื่องบินนะครับ ซีซั่นนี้ไม่มีเครื่องบินก็อ่าอย่าไปสนนะครับ ต่อมานะครับ controller อันนี้ผมไม่ได้เล่นใน controller นะครับ ก็ข้ามไป ต่อมานะครับ audio เสียงนั่นเองนะครับ ก็ปรับตามที่ท่านผู้ชมต้องการเลยนะครับผม Sound Quality นะครับ ผมปรับเป็น High นะครับ เหมือนคลิปก่อนๆผมจะปรับเป็น Low นะครับ แต่ตอนนี้ผมปรับเป็น High ดีกว่าเพื่อคุณภาพเสียงที่ดีนะครับ แล้วก็ สาม ดี Headphone ก็ผมปรับเป็น Off นะครับ Background Audio ก็ Off นะครับ Subtitle อันนี้ Subtitle ที่พวก เอ็น พี ซี พูดนะครับผม จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะครับ ต่อมานะครับผม Visualize Sound Effect นะครับ อันนี้ถ้าเปิดเนี่ยมันจะเป็น มันจะมีรอยเท้าของศัตรูขึ้นอยู่ตรงกลางหน้าจอเราเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าเปิดโหมดนี้แล้วนะครับ คุณภาพเสียงมันก็จะแย่ลงด้วยนะครับผมนะ ก็อันนี้ก็เลือกเอานะครับว่าใครถนัดแบบไหนนะครับ ก็เปิดอันนั้นนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็ voice chat นะครับผม เรื่องของ voice chat ต่างๆ นานานะครับ ก็ปรับตามนี้ไปนะครับ อันล่างนี่ license audio อันนี้ผมปรับเป็น mute others นะครับ ก็คือเวลาคนอื่นเต้นเพลงที่มีลิขสิทธิ์มันก็จะ mute ไว้นะครับ แต่ถ้าผมเต้นเองมันก็จะมีเสียงเพลงนะครับ เรามาดูปุ่มนะครับ ก็สำหรับปุ่มผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเหมือนเดิมนะครับผมปุ่มพื้นฐานนะครับ movement ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ double movement นะครับ ก็ปรับตามปกตินะครับ jump space bar นะครับ ก็ปุ่มตามนี้นะครับ ปุ่มยิง ปุ่มเล็ง reload อ่า อันนี้ปุ่มเก็บของผมใช้เป็น scroll mouse ด้วยนะครับ scroll mouse ขึ้นนะครับ จะทำให้เก็บของไวขึ้นนะครับผม แล้วก็สามารถทำให้อ่าแย่งของคนอื่นได้ง่ายด้วยนะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้นะครับ ก็ไอ้ปุ่ม slot item นะครับ ก็แล้วแต่จะปรับเลยนะครับ ไม่ต้องปรับตามก็ได้นะครับ ส่วนข้างหลังอันนี้คือผมเปลี่ยนภาษาแล้วก็กด หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ป้องกันเวลาเราลืมเปลี่ยนภาษานะครับ แล้วมันจะกดสลับปืนไม่ติดนะครับ อันนี้มันก็ช่วยได้นิดหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ building ก็ตามค่าปกติของมันเลยนะครับ ส่วนที่ผมปรับก็จะเป็นตรง wall floor stair แล้วก็ roof นะครับ ก็คือปุ่ม build ของเรานั่นเองนะครับ กำแพงนะผมใช้เป็นปุ่มข้างๆเมาส์ ปุ่มบนนะครับผม floor นะครับใช้เป็นปุ่ม C นะฮะ stair ก็ใช้เป็น macro อีกปุ่มหนึ่งนะครับ roof นะครับใช้เป็นตัว Q trap ตัว T Place building อ่ะสำหรับใครที่มีปัญหาแบบ build ไม่ติดอะไรอย่างงี้นะครับ มาเช็คตรงนี้ดีๆนะครับผมให้มันเป็น left mouse button ไว้นะครับ ก็คือสำหรับใครที่แบบไม่มีหรือมันบั๊กอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วมันไม่มีในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ให้กดไปแล้วก็คลิกซ้ายนะครับ นี่นะครับ มันคือการกดเพื่อ build นั่นเองนะครับผม Repair Upgrade นะครับ ปกติมันเป็นปุ่ม อ่า F มั้ง แต่นี้ผมสลับกับปุ่ม Edit นะครับ ก็เลยเป็นปุ่ม G นะครับ Rotate Building ก็ R ตามปกติ อันนี้คือเปลี่ยนวัสดุในการ build นะครับ ผมใช้เป็นคลิกขวาตามค่า default นะครับ Building Edit นะครับ ใช้เป็นปุ่ม F นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็คือ Scroll Mouse Reset นะครับ ก็สำหรับใครที่สงสัยก็เดี๋ยวผมก็จะแปะคลิปไว้แล้วกันนะครับผม อันนี้เป็นการ Reset Edit ด้วย Scroll นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ Reset เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งเราจะต้องปรับตรง Building Edit แล้วก็ตรง Reset Building Edit ตรงนี้ด้วยนะครับ Select Building Edit นะครับ ก็ให้เป็นคลิกซ้ายไว้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ในส่วนของ Communication นะครับผม Ping Marker ผมปรับเป็น Middle Mouse Button นะครับ ก็คือกดเข้าไปตรงปุ่ม Scroll นั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ Place Enemy Marker ไม่ต้องไปปรับอะไรมันนะครับ ถ้าเราปรับในส่วนของตรงนี้ไว้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับ ต่อมาก็ Push to Talk นะครับ ปุ่มที่กดกดเพื่อพูดนะครับ อันนี้จะเอาอะไรก็ได้นะครับ ตามใจท่านผู้ชมเลยนะครับ Squad Comms อันนี้เป็นการสื่อสารแบบสมมุติเราไม่มีไมค์นะครับ แล้วเราก็กดแล้วมันก็จะมีมันก็จะมี request อ่าพวกไอเทมต่างๆ จริงๆ ถ้าเรามีไมค์ก็อันนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นนะครับ Chat Enter อ่าตามปกติ Emote ก็ตามค่า default นะครับผม ตามนั้นนะครับ ก็ด้านล่างก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ต่อมาก็ในส่วนของรถนะครับ ก็ดูเอานะครับตามค่าปัจจุบันเลยนะครับ ซึ่งไอ้รถที่มันมีในซีซั่นนี้นะครับ ก็มันจะอยู่ไหนวะ มีเรือนะครับผม แล้วก็ car แบบนี้นะครับ อย่างอื่นนี้คือมันไม่มีในซีซั่นนี้แล้วนะครับครีเอทีฟก็ตามนี้นะครับ จริงๆไม่ต้องไปปรับอะไรมากนะครับ ก็ใช้ค่าตามเดิมนะครับ ผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับครีเอทีฟอ่าอันนี้ของ controller นะครับ wireless controller เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว Account ก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับ ไม่ต้องปรับตามก็ได้นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับการตั้งค่าทั้งหมดของผมก็จะประมาณนี้นะครับผมเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากช่องผมด้วยนะครับ เอาละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย